สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าววันนี้เราพบกันนะคะตรงกับคืนวันพุธที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2557 อยู่กับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะเราจะมาร่วมถอดสลักกันในประเด็นแนวทางคืนความสุขให้กลับสู่สังคมไทยนะคะภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันมีความเห็นต่างในเรื่องของการเมืองหลายกลุ่มนะคะแล้วก็หลายสีด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งโดยการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในหลากหลายเรื่องแม้กระทั่งคนที่เคยเป็นมิตรกันก็อาจจะกลายมาเป็นศัตรูกันแล้วก็เกิดการเข่นฆ่าเกิดการใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันนะคะซึ่งสิ่งต่างๆมันก็ทำให้บรรยากาศของคนที่อาศัยอยู่ในสังคมไทยปัจจุบันนี้ความสุขมันก็ลดน้อยถอยลงไปค่ะประเด็นในคืนนี้ร่วมกันนะคะนำเอาความสุขกลับมาสู่สังคมไทยของเรานะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ค่ะดร.ชลวิทย์เจียนจิตนะคะคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักวิชาการทางด้านสังคมเนี่ยนะคะวันนี้ก็คงจะต้องมาพูดคุยกันในภาพรวมนะคะถึงความขัดแย้งทางการเมืองที่มันเกิดขึ้นถ้าประเมินสถานการณ์ดูช่วงเวลานี้ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองว่ามันอยู่ในขั้นใดมันเริ่มทุเลาเบาบางลงบ้างหรือยังจากช่วงก่อนๆที่เราได้คุยกันหลายต่อหลายครั้งเลยค่ะ
ครับ หลายต่อหลายครั้งนี่ก็สัก2 เดือนที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
ผมก็เฝ้าดูเหตุการณ์ก็ หลังจากที่2 เดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วจะไม่ค่อยทุเลาลง นะฮะ
อืมค่ะ
ไม่ทุเลาก็จริงๆจะทุเลาลงหลังจากที่กปปส.ไปอยู่ที่ลุมพินี
ค่ะ
ก็เบาลงอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แต่ช่วงหลังเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าหาทางออกในแง่ของการที่จะเจรจาไม่ได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้นำ จะกลุ่มของ คนเสื้อแดงก็ตามทีเนี่ยที่จะต้องออกมาวันที่5เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ที่รอคอยเหมือนกับระเบิดเวลาอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองนะทั้งสองฝ่ายแล้วก็ คนที่ให้ คือให้วิธีคิดให้ยุทธศาสตร์อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่นึกถึงบ้านเมืองไม่นึกถึงลูกหลานเรา บางคนก็บอกว่าเอ้ยต้องปราบโกงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ยุติธรรมนี่มันก็ไม่มีเวลาไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาได้อะ
ค่ะ
คือผมก็บอกกับคุณโอหลายครั้งแล้วนะว่ามันต้องมีการคุยกัน
ค่ะ
ต้องโอนอ่อนผ่อนปลน
หลายๆคนก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
ไม่คิดอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แต่คิด
ค่ะ
ผมเนี่ยคนสุขนิยมนะหัวข้อวันนี้คือคืนความสุขให้กับประชาชนผมต้องการมากนะ
ค่ะ
เคยบอกว่าถ้าการไปกราบส่วนไหนของอวัยวะในร่างกายได้ผมกราบทันทีเลยนะจะพาเด็กนิสิตนักศึกษาซึ่งหลายคนเนี่ยอยากไปกราบด้วยว่า ท่านก็มองในมุมของท่าน
ค่ะ
ว่าต้องการที่จะจัดการรัฐบาล ท่านก็ทางนี้ก็ต้องมองว่าไม่ยุติธรรมเมื่อใดมันจะคุยกันสักทีนะฮะ
อืม
จะคุยตัวต่อตัวไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องของบอกว่าคุณเทพก็บอกต้องการคุยคุณยิ่งลักษณ์ตัวต่อตัวแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะคุยแบบมหภาคก่อนในบริบทว่าเราถอยกันในบางก้าวอะไรได้ไหม
ค่ะ
เอาว่าถ้าวันนี้กปปสบอกว่าคุณสุเทพบอกว่าเอาละเราจะต้องขอคุยกับคุณยิ่งลักษณ์ขอคุยกับกลุ่มที่องค์กรต่างๆทั่วอันนี้คืนความสุขเลยนะ
อืม
คือระดับหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
จะอะไรก็ตามทีดียอมแล้วจะคุยแล้วนะฮะคนจะมีความทุกข์แสดงว่าคุณนั้นต้องการความรุนแรง ผมไม่พอใจมากเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะกลุ่มไหนฝ่ายไหนโดนอะไรต่างๆผมรู้สึกว่า
อืม
มันผิดวิถีทางนะฮะ
ค่ะ
ปี 2523 เนี่ยนะฮะตอนที่เราปราบคอมมิวนิสต์เนี่ยถ้าจำได้เลยนะฮะเราบอกว่าต้องการคืนความสุขไม่ใช้ความแรงไม่ปราบไม่ปลดไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะคืนสถานภาพให้กับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าก็นิ่งได้ระดับที่น่าพอใจแล้วนะรอคำสั่งศาลรอปปช.รอทุกอย่างหมดนะฮะ
ค่ะ
แต่มันก็ไม่เป็นไปในลักษณะของความก้าวหน้านะฮะเพราะกปส.เองก็บอกว่ามันต้องเนี่ยเดินเครื่องอีกทีแล้ววันเดือนเมษาต่อให้จบภายใน1
อืม
เดือนมันก็นานมากแล้วนี่จะ6 เดือนแล้วนะ
ค่ะ
มันถ้าไม่คุยกันมันก็ไม่จบอย่าลืมว่าข้างหลังก็จะมีมวลชนอยู่
ค่ะ
ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายก็มีความทุกข์ ผมเองไม่อยู่ฝ่ายไหนก็มีความทุกข์คุณโอเองพิธีกรเราก็มาคุยเรื่องนี้มันก็ไม่ได้คุยเรื่องความคิดสร้างสรรค์เลยแต่วันนี้ดีใจที่เชิญมาคุยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คนจะมีความสุขได้เนี่ยมันต้องมีความรู้สึกใช่ในตัวเองว่าเอ้ยใช่นะนี่ประเทศของเรานะ
อืม
เราต้องชอบคนไทยนะชอบภาษาไทยคนเราเป็นเพื่อนกันความเห็นต่างกันแต่ความสัมพันธ์มันต้องคงเดิมนะ
ค่ะ
เราต้องเชื่อว่าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะถ้าเราไม่เชื่อเนี่ยเราก็ไม่ต้องอยู่ประเทศอื่น
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองถึงความขัดแย้งถ้าลองไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศท้ายที่สุดแล้วนี่นะคะจุดจบของเขานี่มันเป็นยังไงคะเขาใช้วิธีการไหนทำไมเขาถึงหาทางออกได้ในหลายๆประเทศที่เราเห็นกันคะอาจารย์
เอาง่ายๆที่สุดที่ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ประเทศยูเครนเนี่ยนะฮะ คนตายเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
ก็หลักพันนะ
อืม
แต่ว่าช่วงที่คนจะตาย เขาก็คุยกันหลายรอบนะฮะ
ก็ใช้การเจรจาเหมือนกัน
ก็ใช้เจรจา
ค่ะ
เขาเจรจากันใน 3-4 รอบมันก็ไม่ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จที่สุดแล้วเนี่ย ผู้นำก็ไปอยู่ที่แต่ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ประเทศนั้นแล้วก็กลุ่มที่ออกมาอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศรัสเซียเนี่ยก็มาแบ่งเลยว่าก็เฉือนเลยนะเอาตรงเนี้ย ไม่ได้ละผมจะขอคืนมาละเมื่อก่อนนี้ยูเครนก็เป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตเนี่ย
ค่ะ
ก็เอาขอคืนมาละเนี่ยงั้น ตอนนี้คนเองก็ไม่ได้มีความสุขนะฮะ เพราะว่าพอเปลี่ยนไปเนี่ยเขานึกว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปกลับว่ามีประเทศอื่นเข้ามาเกี่ยวพันแล้วรัฐบาลเองก็ยังรอมีการเลือกตั้งมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง
อืมค่ะ
การเจรจาแต่สุดท้ายที่สุดเนี่ยมันสงบนิ่งที่สลายม็อบไปได้เนี่ยคือการเจรจาความแต่เจรจามันต้องลงตัวผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายต้องลงตัว
ค่ะ
ศึกครั้งนี้เนี่ย ทุกประเทศที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอียิปต์
ค่ะ
นะฮะซีเรีย
ค่ะ
หรือลิเบียนั่นก็รุนแรงเลยนะฮะถ้าการต้องมีเจรจาความ
อืม
ผมเองไม่อยากให้การเจรจานั้นต้องมีต่างประเทศเข้ามาไกล่เกลี่ย
ค่ะ
เราคนไทยด้วยกันควรจะพูดคุยกันได้
ค่ะ
ผมยังเคยคิดเลยว่าถ้า เรามีสถาบันสงฆ์ด้วย
อืมใช่ค่ะ
นะฮะ เรามีสถาบันศาลเรามีสถาบันการปกครองเรามีครูบาอาจารย์เยอะแยะเลยนะฮะ จะเป็นแนวไหนก็ตามทีแต่ผมคิดว่าเราก็รักชาติและบ้านเมืองนะ
ค่ะ
เราเกลียดคนโกงทั้งนั้นแหละครับเราก็ต้องมาหาโมเดลร่วมกันเราจะบอกว่าฝั่งนี้โกงฝั่งนี้
อืม
ไม่โกงเลยบางทีผมว่าวิธีคิดอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีคิดแบบสุดโต่งเกินไปมันน่าจะหาระดับกลางว่าวิธีการจัดการเนี่ยอดีตมันต้องมีส่วนหนึ่งแต่ปัจจุบันมันคือจริงแล้วอนาคตเป็นความฝันเนี่ยงั้นเราจะหาปัจจุบันได้เนี่ยต้องมาคุยกันถ้าตั้งวิธีการปฏิรูปมาเนี่ยฝั่งนี้ก็จะต้องมีการเห็นด้วยร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
วิธีการดีที่สุดเนี่ยคือเจรจาความแล้วก็คืนอำนาจให้กับคนทั่วไป
ค่ะ
คือต้องมีการเลือกตั้ง
อันนี้คือเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็ลดความสูญเสียได้มากที่สุดถูกไหมคะ
ทุกประเทศอ่ะยกเว้นประเทศที่เขาอย่างเกาหลีเหนืออย่าไปยุ่งกับเขาประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ ใครๆเขาก็
ใครๆเขาก็คือ
คาดหวังที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
การเลือกตั้งคือบทสุดท้าย
อืมค่ะ
ของการที่เราจะต้อง ยอมรับร่วมกันทั้งหมดไง
ค่ะ
คุณโอผมและทุกคนเนี่ยไปเลือกตั้งยอมรับเลยว่าคนนี้เป็นรัฐบาล
เป็นกติกาของสังคม
ใช่ใช่อันนี้เป็นกติกาที่เป็นมาตรฐานของสากลที่เขายอมรับร่วมกันอย่าลืมนะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่เราตั้งอะไรแล้วคนไม่ยอมรับเนี่ยแม้แต่ไม่กี่ส่วนเนี่ยมันก็จะไม่เป็นที่ยอมรับนะฮะแต่ถ้าเราเลือกตั้งแล้วเรายอมรับว่ารัฐบาลนี้เราไม่ได้เลือกมาก็ยอมรับ
ค่ะ ค่ะ นะคะทีนี้ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปนี่นะคะในช่วงก่อนหน้านี้ที่จะมีปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองสังคมไทยเองก็อยู่ด้วยกันด้วยมีความสุขมีความสุขนะคะแล้วก็ไทยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มต่างชาติก็อยากจะเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็มาลงทุนในบ้านเราแต่พอมันเกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นแบบนี้แล้วมันหาทางออกคือหลายท่านก็มีการนำเสนอทางออกแต่ว่ามันยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมสักทางนี่นะคะอาจารย์คะคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะจบลงยังไงคะต้องเอากันให้ตายไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
นะฮะ โอ้มีความสุขมีความสุขมาก ครับ คำด่า ที่ผมใช้คำว่า hate speech เนี่ย
ค่ะ
เรามีเยอะบนเวทีมากผมไม่ได้ว่าฝั่งเดียวนะทั้งสองฝั่งนะ
ค่ะ
คำว่า hate speech เนี่ยคือพูดแล้วให้เกิดความเกลียดชังเนี่ย สรรพสิ่งมีสองเสมอคุณโอผมกับคุณโอเนี่ยมันก็มีด้านบวกกับด้านลบ
ค่ะ
ด้านไม่ดีและด้านไม่ดีน้ำเนี่ยมีครึ่งแก้วมันก็ต้องบอกว่าน้ำมีตั้งครึ่งแก้วคือจะมองในมุมบวกก็บวกในมุมลบก็ลบ
ค่ะ
นะฮะ คือถ้ามองคนเรามันเลวหมดเนี่ยมันก็ไปสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้น
อืม
แต่มองคนดีสุดมันก็ต้องเป็นพระอรหันต์แหละ
ค่ะใช่
นะฮะแต่ผมอยากให้คนเราเข้าใจวิถีชีวิตนะปุถุชนเนี่ยมันก็มีทั้งดีและเลว แต่ถ้าหากเราไม่หาทางออกเลยเนี่ยคือไปมองในมิติที่กล่าวบนเวทีเกลียดชังส่งข้อมูลที่เกลียดชังกันไปมองด้านเดียวเลยคนนี้ต้องเป็นคนเลวฟังแล้วก็เชื่อเลยอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมีวิจารณญาณมากกว่านี้
อืมค่ะ
เรามีมุมคือเมื่อก่อนเนี่ย Land of Smile สยามเมืองยิ้มคนมาแล้วยิ้มตอนนี้เนี่ยเรา
ค่ะ
คือถ้าพูดผิดหูทะเลาะกันเลยอะ
ถูกต้องค่ะอาจารย์
แล้วถ้าส่งข้อมูลผิดก็ unfriend บางคนก็แอบดู คนเราเนี่ยคนดีๆเองก็โทษนะฮะตอนนี้เขาไม่กล้า พูดอะไรไปก็บอกอ๋อถ้าอย่างผมพูดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
บอกช่องเนี้ยมันก็เอาละเนี่ยเห็นไหมมาเนี่ยแหละอยู่ฝั่งนี้
ก็จะถูกว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่าต้องเป็นฝ่ายนี้
ก็ถูกแล้ว คือถ้าเรากลัวผมก็ไม่ต้องมาออกรายการผมก็นั่งอยู่เป็นคณบดีก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรแต่ผมอยากจะบอกกับสังคมว่าสังคมไทยที่เคารพเราเนี่ยนะเป็นคนไทยพูดภาษาไทย
ค่ะ
เราเห็นกันอยู่เนี่ยเราก็เห็นลูกเห็นหลานเนี่ยเห็นพี่เห็นน้องเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
งานศพเนี่ยไม่มีต้องมีผู้มีอำนาจแย่งอำนาจกันหรอกครับเราก็ไปร่วมกันเราจะไปโกรธเกลียดกันทำไมครับแต่แน่นอนที่สุดเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ชอบการโกงนะเราไปนี้เราก็ต้องมีกติการ่วมกันใหม่แต่กติกาก่อนจะได้มากติกาเนี่ยไม่ได้ไปตั้งขึ้นมาคนอีกฝั่งก็ไม่ยอมหรอกครับเราก็ต้องมาตั้งกติการ่วมกันในมิติของการหลังจากมีการเลือกตั้งแล้วอันนี้ผมขอมานานแล้วเมื่อมีการยอมรับร่วมกันแล้วเนี่ยหากติกาในการเลือกตั้งแล้วเราก็มาบอกเอาละทีนี้1ปีนะเรามาปฏิรูปอย่างที่กบสทำอยู่นะฝั่งนี้ก็ต้องมาคุยกันเอาสสมันต้องมีเกณฑ์กติกาที่ถูกต้องตามหลักสากล
อ่า อ่า ค่ะ ทำร่วมกัน ค่ะ ค่ะนะคะซึ่งไอเนี่ยแหละนะคะหลายๆคนก็ภาวนาอยู่นะคะอยากจะหากติกาของสังคมที่สามารถทำร่วมกันได้แล้วก็ทำให้ประเทศเนี่ยมันเดินต่อไปได้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็ผ่านมาเดือนนี้เป็นเดือนที่4แล้วนะคะอาจารย์
โอ้นานมาก
ใช่นะคะ
ผมก็ยังไม่นึกว่าเอ๊ะผู้ใหญ่ของบ้านเมืองในสังคมไทยที่มีชื่อเป็นนายกสำรองบ้างอะไรบ้างเนี่ย
เป็นเดือนที่4ของปีแล้วอาจารย์
มาเดือนที่สี่ของ 5 4จะ5แล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมอยากจะให้โมเดลว่าคนที่เป็นกลางจริงๆเนี่ยนะ ควรมีลักษณะสัก6 7อย่าง5 6อย่างเนี่ยหนึ่งการพูดการจาก็ต้องน่าเชื่อถือนะ
อืม อืม
ผมอยากให้เขามีเป้าหมายว่าเราจะแก้ปัญหาจริงๆนะอย่ามีไบแอดนะไม่ว่าจะเป็นกกต.บางท่านไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็ตามทีที่คนเอ๊ะเขารู้สึกแปลกๆในการ
ค่ะ
คือผมเองก็ให้ความเคารพมากนะแต่ว่าเวลาท่านเนี่ยก็ต้องนึกถึงชาตินึกถึงหลักการนึกถึงอะไรเป็นหลักอ่ะผมว่า
ค่ะ
วิถีของการคิดเนี่ยอย่าคิดลบต้องคิดบวกมองคนในแง่หลายๆแง่
มองโลกในแง่บวกเอาไว้ก่อน
มองโลกในแง่ คือมองโลกแง่บวกคือเขาบอกคนเราจะ success ในชีวิตเนี่ยต้องมองโลกในแง่บวกเช้ากลางวันแล้วก็เย็น
โอ้โหทุกเวลาเลยนะ
ทุกปัญหามีทางออก
ค่ะ
ถ้ามองทุกทางออกมีแต่ปัญหาเนี่ยไม่มีทางแก้ไขได้
อ๋อ
งั้นปัญหาอันนี้ต้องแก้ได้
ค่ะ
โดยใช้หลักคิดนะฮะหลักธรรมก็ต้องมีนะฮะซึ่งก็เดี๋ยวคุยกันต่อ
ค่ะ นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะมองไปเนี่ยนะคะก็โอกาสที่เราจะกลับมาคืนความสุขให้กับคนในสังคมหรือว่าคนที่อาจจะทะเลาะกันด้วยความเห็นต่างทางด้านการเมืองมันจะพอกลับมาสร้างรอยยิ้มแล้วก็เกิดความเข้าใจกันได้ไหมคะอาจารย์คือวันเวลามันจะช่วยได้ไหมหรือว่ายังไง
ผมเนี่ยนะในคณะสังคมศาสตร์ที่ผมสังกัดอยู่ในมหาวิทยาลัยนะก็มีความเห็นต่างทางการเมืองแต่เราก็เคารพนับถือรักกันไหว้อันนี้เป็นมิติของทางสังคมหมด
ค่ะ
ถ้าคุณจะคุยกันเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมก็บอกว่าถ้าหากว่าเราความเห็นไม่ตรงกันเนี่ย
ค่ะ
สองเรื่องเนี่ยนะฮะที่เข้าใจถ้าคุณใจไม่กว้างนะคุณอย่าคุยกันสองเรื่องนี้ถ้าความเห็นไม่ตรงกันนะ
หลีกเลี่ยงเลยดีกว่านะ
ก็คือมาคุยเรื่องอาหารการกินคุยเรื่องท่องเที่ยวคุยเรื่องอะไรหนังสือหนังหาไปเรื่องศาสนาการเมืองอันนี้เขาเป็นโสกราติสพูดมานานแล้ว
อืม
หลายหลายพันปีแล้วก็คือว่าถ้าใจคุณไม่กว้างนะรับความเห็นต่างไม่ได้นะคุณอย่าคุยกันทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ
งั้นในคณะผมเนี่ยก็มีหลากหลายความคิดเราก็เข้าใจกันแซวกันบ้างอะไรกันบ้างก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
ค่ะ
งานศพเราก็ต้องไป
อ่า
เราจะไปคือความเห็นต่างกันแต่ความสัมพันธ์มันต้องคงเดิมคุณต้องเป็นคนใจกว้างมนุษย์มันต้องเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐมนุษย์มีเหตุมีผล
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเอาอคติเข้าไปครอบงำใหญ่เนี่ย แล้วก็คิดแต่เรื่องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นทุกข์กับตัวเองอะ
อืม
การเป็นทุกข์กับตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ความดันก็ขึ้น <laughs> ก็เครียดเครียดเสร็จก็ไปลงที่ไหนก็ลงที่ครอบครัวบ้างครอบครัวก็มีปัญหาอีกผมว่าความสุขจะเกิดขึ้นนะอยากสุขเนี่ยผมอยากจะให้คนไทยลดความอยากได้อยากเป็นบ้างจะมีความสุข
ค่ะ อืมค่ะจริงๆแล้วบ้านเราเองก็เป็นเมืองพุทธนะคะอาจารย์นะคะอาจารย์มองว่า
นะฮะ พุทธฮะพุทธ
ค่ะในช่วงเวลานี้เนี่ยโอ้โหการนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้เนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดใช่ไหมคะ
ผมในพระเก่า
อ๋อ
ผมไม่หารสี่แต่ใช้เลยนะฮะผมไม่หารสี่เมตตาต่อกันหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
เมตตาต่อคนที่เราเกลียดชังต้องใส่ความเมตตาผมเคยมีปัญหากับคนหนึ่งซึ่งผมได้ยินไปนั่งอยู่ในห้องแล้วนะเขาด่าผมอยู่นอกเขาไม่รู้ผมอยู่ไง
ค่ะ
ผมไปหาพระรูปหนึ่งนะ ผมไปหาพระรูปหนึ่งพระท่านบอกว่า โกรธไหมโอ้โกรธมากพระอาจารย์ผมโกรธมากเลยโกรธก็โกรธถูกต้องแล้วอย่าไประงับไว้แต่ต้องใส่ความเมตตาว่าเขามีข้อดีอ๋ออาจารย์คนนี้เขาเคยมีบุญคุณกับเรา
อ๋อ นึกถึงข้อดี
นึกถึงข้อดีของเขาจบครับผมยังกราบเลยแต่ผมก็บอกอาจารย์ครับวันนั้นอาจารย์ไม่เข้าใจอะไรผมไหมโอ้แก้ปัญหากันเราก็ถือว่าอาวุโสกว่าเราเคยมีบุญคุณกับเรา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนั่นถ้าเราไม่ไปหาพระเราโมโหออกมาป่านนี้ไม่ได้คุยกันละ
อื
นะนั้นสิ่งสองกรุ
ม ค่ะ
ณาต่อคนใกล้ชิด นะฮะ เมตตากรุณามุทิตาเนี่ยผมว่ายินดีนะเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาได้ดีอะไรก็ต้องยินดีแม้แต่เป็นศัตรูเรานะ อุเบกขาผมว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราไม่มีหน้าที่อะไรก็ต้องวางเฉยในบางระดับเมื่อเราแนะนำอะไรเขาไม่ได้แล้วปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรมบันดาลให้เขาไป
อืม อืมนะคะ
ถ้าเราไม่มีหน้าที่ตำรวจต้องจับผู้ร้าย
ค่ะ
ถ้าเราไปวิ่งจับเองเนี่ยบางทีมันก็เสี่ยงใช่ไหมฮะเราก็ต้องแจ้งตำรวจจับขับรถไปเนี่ยน้องโอหน้าตาสาสวยขับรถไปปรากฏว่าไปเจอมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ตอนตี
ถูกต้องค่ะ
2เนี่ยลงไปช่วยคืออาจจะเป็นแผนก็ได้ก็ต้องโทร 191บอกว่าเห็นรถอยู่นะขับไป
อืม เออ
เดี๋ยวนี้โลกมันต้องระมัดระวังหน้าที่ใครก็ควรจะต้องดูแล
อืมนะคะชัดเจนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com